ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหมคะ ผ่านกันมาแล้วหนึ่งเทอม และเทอมนี้ก็เป็นการเริ่มต้นของเทอมที่สองค่ะ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆอัดแน่นมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมสนุกๆนั้น คุณครูก็มีแอปพลิเคชันนะคะ มาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ Word Wall ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ช่วงลับคมสมอง อันดับแรกเลย คุณครูก็จะทิ้งลิงก์ Word Wall ไว้ให้นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้ด้วยนะคะ แล้วแต่เด็กๆสะดวกเลยค่ะ ให้เด็กๆกดเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะคะ เด็กๆก็จะเจอกับเกมแสนสนุกของคุณครูค่ะ นั่นก็คือเกมจับคู่ค่ะ จับคู่ภาพกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆกดเข้ามาในลิงก์แล้ว เด็กๆก็จะเจอกับหน้าแรก หน้าแรกก็คือให้เด็กๆใส่ชื่อตัวเองลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมจับคู่รูปทรงที่เหมือนกันค่ะ เมื่อเรากดเริ่มเกมก็จะพบกับแผ่นป้ายทั้งหมด สิบสอง แผ่นค่ะ จากนั้นเขาจะทำการสลับแผ่นป้ายไปมาค่ะ และให้เด็กๆสุ่มเลือกแผ่นป้ายเปิดขึ้นมาค่ะ ให้เด็กๆจับคู่รูปทรงที่เหมือนกัน เกมนี้จะช่วยฝึกทักษะในเรื่องความจำได้ดีมากๆเลยค่ะ ยิ่งเราใช้เวลาน้อย แสดงว่าเรามีความจำที่แม่นยำค่ะ และนี่คือตัวอย่าง ถ้าหากเราเปิดแผ่นป้ายขึ้นมา แล้วไม่ใช่รูปทรงเดียวกัน ก็จะขึ้นกากบาท แปลว่าไม่เหมือนกัน ผิดแบบนี้เลยค่ะ ถ้าหากเด็กๆ เปิดภาพมาเจอกับรูปทรงที่เหมือนกัน ก็จะพบกับเครื่องหมายถูกแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเกมลับสมองที่ครูกิ๊กนำมาฝาก สนุกกันใช่ไหมเอ่ย และเด็กๆ อย่าลืมส่งภาพมาโชว์ครูกิ๊กกันด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนใช้เวลามากน้อยกันแค่ไหนเอ่ยอันดับแรกเลยเด็กๆก็จะต้องเตรียมหนังสือ Drawing Book เค จี ทู ขึ้นมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เปิดไปหน้าที่ สิบเอ็ด ค่ะ นี่หนูก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เหมือนคุณครูเลย ก็คือจะเป็นหน้าร่มนะคะ หน้าที่สิบเอ็ดค่ะ อ่า ไหนใครเจอแล้วบ้างเอ่ย หลายๆคนเปิดเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันก่อนเลยดีกว่า ร่มนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่าคำศัพท์ umbrella umbrella แปลว่าร่มค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันอีกครั้งหนึ่ง เน้นย้ำซ้ำทวนกันนะคะ umbrella ร่ม U M B R E L L A umbrella ร่ม เก่งมากค่ะ อ่า ร่มนี่นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้กันฝนใช่ไหมคะ เวลาที่ฝนตกนั่นเอง ในคำสั่งเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนรอยปะก่อน อ่า เด็กๆก็เตรียมดินสอขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเราเขียนรอยปะกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกสีที่เราชอบนะคะ ระบายร่มให้สวยงามกันเลยค่ะ วิธีการระบายสีนะคะ ลืมกันไปหรือยังเอ่ย ระบายสีขึ้นลงขึ้นลงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะระบายสีเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ สีแรกเลย คุณครูขอเลือกใช้เป็นสี ส้มนะคะ orange ขั้นตอนการระบายสีก็ง่ายๆนะคะ ให้ระบายสีขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลยค่ะ อืม ถ้าดันลมของคุณครูก็เสร็จแล้วค่ะเด็กๆและก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์น่ารู้กันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราใช้คำศัพท์อะไรบ้าง มาดูที่ส่วนแรกนะคะ นี่ นั่นก็คือคำศัพท์วันนี้นะคะที่เราระบายสีกันก็คือ ร่มนั่นเองค่ะ umbrella U M B R E L L A umbrella ร่มเก่งมากค่ะ แล้ววันนี้นะคะ สีที่ครูกิ๊กใช้ก็มีทั้งหมด สาม สีค่ะเด็กๆ ส่วนเด็กๆจะระบายสีอะไรนั้น ก็ up to you เลยค่ะ แล้วแต่เด็กๆตามจินตนาการได้เลยนะคะอ่าแล้ววันนี้สีที่ครูกิ๊กใช้สีแรกนะคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ นั่นก็คือสีส้มนั่นเองนะคะ orange orange สีส้ม เก่งมากค่ะ สีต่อไปค่ะ next เก่งมากค่ะ สีเขียว green green และสีสุดท้ายค่ะ สีน้ำเงินค่ะ ก็คือ blue blue สนุกใช่ไหมคะ กับการระบายสีในครั้งนี้ และเดี๋ยวเรามาพบกันในอาทิตย์หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ